ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ หายหน้าหายตาไปหลาย EP ครับ ครับห่างไปประมาณอาทิตย์กว่าครับเบียกงานหลายโพดพี่น้อง ผมก็สิได้กลับบ้านครับ มาเบิงโคกหนองนาโมเดล นะครับช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกพี่น้องโอ้ยเบิงเขาตายหมดเลย นะครับ ข้างหลังผมแปลงเขาพี่น้อง น้ำก็มีแน่อยู่ครับ แล้วก็พวกกกล้วยก็งามขึ้นแล้วครับพี่น้อง หลายละ มาครับมาชมบรรยากาศพี่น้อง เขาก็รอฝนอยู่ฝนก็บ่ทันได้มาอยู่ครับ สิ2 อาทิตย์แล้วครับฝนบ่ทันได้มา นี่ก็เป็นบักอื้อครับบักอื้อกำลังงามครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้กกกล้วยก็ เป็นใบออกใบหลายใบแล้วครับ ฝั่งทางพี่เป็นกล้วยส้มพี่น้อง ครับบรรยากาศดีครับ น้ำอยู่คลองก็มีแน่อยู่ครับ เอาปลาสลิดมาปล่อยเถอะครับ เห็นมันกอวอดอยู่ฟ้องขึ้นฝั่งทางพุ่น ครับน่าจะไข่เรียบร้อยแล้วล่ะ กำลังงามครับกกล้วย กล้วยส้มฝั่งทางพี่กล้วยส้ม ฝั่งทางพุ่นจังกล้วยน้ำว้าครับฝั่งทางพุ่นก็สิกล้วยหอมไป กล้วยหอมกล้วยไข่ไป ครับมาเบิ่งครับย่างไปเรื่อยครับพี่น้อง บักถั่วดิน บักเขียบบักพริก บักม่วงกำลังสิออกดอกครับพี่น้อง โอ้แต่เหลือต้นเขาเนาะ เขามันยืนต้นตายไหมครับ รอฝน จะได้กินมาบู๊ปีนี้ อยู่หม่องใดก็แห้งแล้งคือกันหมดครับ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ ฝั่งทางพี่ เบิ่งจากสีต้นครับ ครับบรรยากาศดีครับเช้าๆตอนนี้น้ำหมอกลง น้ำหมอกลงคือจังสิหมดหน้าฝนนี่แหละพี่น้อง น้ำมันได้มีพอน้อยอยู่ รอครับ รอไปอีกคือเก่า เอาพอ
วางไว้
โอ้กำลังงามข้างบักทั่ว
แตงกำลังเป็นหน่วย
บักแตงโมบ่ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งบักแตงโมครับกำลังสิเป็นหน่วย โอ้งามอยู่บักทั่วนี่ เพราะว่าเรากำลังสิเฮ็ดอันข้างเนาะ บ่ผิดบ่ถูกอยู่มื้อนี้บ่ได้เว้าโดนแล้วครับพี่น้อง อาทิตย์กว่า สีดากำลังสิออกดอกแล้วครับ โอ้หญ้างามเนาะ นี่ บักแตงโม
หน่วยใหญ่หน่วยที่แรก
แตงโม เอาไปหยังคือห้อยไว้นี่ ไล่นก เออ เจ๋งเจ๋ง แตงโมกำลังหน่วยใหญ่ครับ อันใดพอ โอ้นี่นี่นี่พี่น้อง แตงโม บ่ได้กินข้าวก็ได้กินบักแตงโมนี่แหละ หน่วยไหมครับ น่ารักจังเลย ครับเขาก็งามอยู่หม่องนี้ คันมีฝนนี่สุดยอดเลยครับ เขากำลังงาม เป็นคือกันเหมือนบ่ครับพี่น้อง อยู่จังหวัดอื่นเนี่ยบ่มีฝนเนี่ย แห้งแล้งคือกันบ่ครับ ก็น่าจะดีก็อยู่ฝั่งทางพี่ดอกเนาะครับ น้ำอยู่คลองก็บกหมดแล้ว มีหัวธงชาติครับ ปักธงชาติไว้ เริ่มเขียวแล้วครับ กล้วยก็เริ่มงามขึ้นมาแล้วบ่ตายแล้วครับกล้วย ทานแล้ว บักพร้าวครับพี่น้องพร้าวน้ำหอมครับ นี่พี่น้องกล้วย เริ่มงามขึ้นมาแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง ครับ นี่ก็น้ำบ่ทันได้หลายครับ แต่ว่าก็มีปลาแหละ พอเราเอาปลาสลิดมาปล่อย คิดจั่งใดบ่ปลาสลิดมาปล่อย ให้มันแผ่วะนะ มันก็แผ่อยู่แล้ว มันก็สิกินปลาน้อยแล้วบัดนี้ ปลาสลิดเนาะครับ ครับ บักแตงโมพี่น้องเป็นเขี้ยเต็มอยู่ครับนี่ โอ้ยรอฝนเนาะครับพี่น้อง วันนั้นตกก็บ่ได้ตกโดน มันนี่มายาวถิ่มช่วงยาวมา2 อาทิตย์เนาะมันนี่ เองได้พี่น้องสิได้กินข้าวปีนี้ เขาพวกเขาก็ยืนต้นตายเหรอ เบิ่งกันไปยาวๆครับโคกหนองนาโมเดล มันบ่ได้เฮ็ดปุ๊บปั๊บแล้วก็มันก็งามเลยต้องใช้เวลานะครับ ข้ามสะพานก่อน ต้นนี้งามแล้วพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยส้มครับ ต้นบักใหญ่เลยครับนี่ นี่ก็กล้วยส้มเหมือนกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยน้ำว้าครับ กำลังสิงามคันฝนมานี่เป็นตางามครับพี่น้อง คิดสภาพตอนหน้าแล้งเนาะพี่น้องโอ้ยหม้องนี้ก็สิเป็นตาแห้งคักอยู่ดอก คันบ่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงมัน ครับไล่นกพี่น้อง มันสิมากินบักแตงโม ห้อยแผ่นซีดีไว้ครับ ตอนนั้นเขาเพิ่นใส่หุ่นไลกาเนาะ มื้อนี้มาเปลี่ยนเป็นแผ่นซีดี เวลามันบินมามันก็เหลี่ยมพึบมันก็สิตื่นแล้วเนาะ บ่แม่นว่าบ่เลิกเด้ครับเลิกเลิกเด้พี่น้องนี่3 เมตรบ่คือ6 เมตรคือตอนนั้น เลิกบ่คักเด้ครับ อันนี้กล้วยน้ำว้าพี่น้องกล้วยน้ำว้า ฟังทางพี่นี่ผมปลูกมาเลยนี่ กล้วยน้ำว้า งามงามงามมีดอก ดินกะนะครับสไลด์ลงมาก็สิซ้ำกันแล้ว นี่ล่ะสิได้กินหน่วยก่อนหมู่นี่แหละ ฟังทางพี่ละกล้วยน้ำว้า นี่สิบักแตงว่าสิได้กินก่อน <laughs> แตงโม ครับบรรยากาศดีครับพี่น้องยามมื้อเช้า หมอกบ่ได้จางปานใดอยู่หมอก สงบดีครับพี่น้อง บ่ได้มี เสียงรถเสียงหยัง แบบได้ยินแต่เสียงนกเสียงธรรมชาติเลย ครับรวมๆแล้วครับพื้นที่นี้3 ไร่ครับโคกหนองนาโมเดล ตอนนี้เต็มไปด้วยหญ้า <laughs> เพราะให้มันได้ยึดหน้าดินไว้นะครับ โอเค กะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้พามาเบิ่งอัปเดต โคกหนองนาโมเดลกกกล้วย นะครับก็บ่ตายพี่น้อง ครับกำลังสิออกใบ 4-5 ใบแล้วครับ ต้นกำลังบางต้นก็มีหอดนอแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมครับพ้อกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ